ที่ว่าฟ้าหลังฝนจะสดใสเสมอมันเรื่องจริงหรือเปล่า
Say hi
ทักทายพี่ๆทุกคนค่ะเช้านี้ภรออกมาตั้งร้านตอนหกโมงเช้านะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ตื่นสายนะ ตื่นตีสี่ปกติเนี่ยแหละแต่ช่วงตีสี่ที่กำลังผสมแป้งอยู่เนี่ยฝนเทกระหน่ำลงมาหนักมากๆเลยค่ะภรกับพี่ทัศน์ก็เลยลังเลว่าเอ้ยมันจะออกมาตั้งร้านขายขนมได้ไหมจะขายได้หรือเปล่าจนหกโมงฝนหยุดนะคะ
แต่ จน
ก็เลยตัดสินใจออกมาตั้งร้านเพราะว่าเราผสมแป้งไปแล้วพี่ทัศน์เร่งทอดไข่เต่าขึ้นมาวางขายหน้าร้านส่วนภรก็เร่งทำกล้วยทอด
พี่
ลูกค้าก็แวะมาอุดหนุนกันแต่เช้าเลยนะคะ พี่ลูกค้าที่อุดหนุนไข่นกกระทาเจ้าแรกก็คือจริงๆพี่เขาตั้งใจจะกินไข่หงส์นะคะ แต่ว่าภรเพิ่งจะเริ่มปั้นเองค่ะ ถ้าให้พี่เขายืนรอก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเลย และลูกค้าหน้าร้านคนต่อๆไปก็แวะกันมาเรื่อยๆไม่ขาดเลยนะคะกล้วยทอดกำลังตักขึ้นแล้วค่ะ
และ กล้วย
วันนี้กล้วยหน้าร้านคือกำลังดีเลยไม่ห่ามเกินไปแล้วก็ไม่งอมเกินไปแต่ว่าชิ้นเล็กนิดนึงเพราะว่ารอบนี้ได้กล้วยลูกเล็กมา พี่ลูกค้าคนต่อไปมาอีกแล้วค่ะ พี่ลูกค้าบอกว่าอยากกินขนมไข่หงส์แล้วภรยังปั้นไม่เสร็จเลยค่ะ
แล้ว
ก็เลยได้กล้วยทอดกับไข่นกกระทาไปแล้วก็มีน้องๆวิ่งมาซื้อขนมไปกินระหว่างรอขึ้นรถประจำไปโรงเรียนขอพูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมหนึ่งอย่างนะคะ
แล้ว ขอบ
เท่าที่สังเกตมาวันไหนที่ภรมาตั้งร้านสายนะวันนั้นจะขายดีผิดปกติค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่ภรตื่นแต่มืดแต่ดึกตีสามตีสี่ออกมาตั้งร้านพร้อมขายตอนตีห้าเนี่ยเชื่อไหมวันนั้นเงียบกริบมันเป็นเรื่องแปลกแต่จริงนะคะ
เชื่อ
เชื่อว่าแม่ค้าทุกคนต้องเคยเจอเหตุการณ์นี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งขนมไข่หงส์พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะไข่หงส์เตาแรกเพิ่งขึ้นส่วนไข่เต่าเนี่ยปาไปเตาที่สามเตาที่สี่แล้วค่ะพี่ทัศน์เนี่ยทอดมือเป็นระวิงเลยค่ะสะบัดน้ำมันไม่ได้หยุดพักเลยแล้วพื้นที่ภรยืนขายของอยู่ด้านหลังร้านก็คือช้ำแฉะเฉอะไปหมดเลยนะคะ
เวลา ไข่ ค่ะ แล้ว
พร้อมจะหว่านข้าวดำนาได้เลยอะตอนนี้แล้วที่โบราณเขาว่าฟ้าหลังฝนสดใสเสมอทุกคนดูแดดตอนนี้นะคะ มันเกินคำว่าสดใสไปแล้วป้า มันเกินไปมากอะมันส่องจนแบบโอ้โห คุณพี่โกรธใครมาหรือเปล่าแดดออกได้แป๊บเดียวเองค่ะ
แดด
ฟ้ามืดอีกแล้วหน้าร้านก็คือเชอะแฉะไปหมดเลยนะคะส่วนภรก็คือมีอาการเจ็บคอปวดหัวด้วยนะคะ
หน้า ส่วน
วันนี้พี่ทัศน์ก็เอายามาให้กินเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นก็ลุยขายของต่อยาวๆพอมีเวลาว่างก็แวะเติมพลังด้วยน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นะคะ
ไป จาก พอ
แล้วก็ request พี่ทัศน์ไปบอกว่าหนูขอนมจิ้มจิ้มด้วยได้ไหมนึกอยากกินปาท่องโก๋จิ้มนมนะคะปาท่องโก๋ตัวละหนึ่งบาท
ปา
น้ำเต้าหู้ถุงละห้าบาท แล้วนมที่จิ้มจิ้มเนี่ยกระปุกละสิบบาท คนขายได้อะไรก่อนขายถูกเบอร์เนี้ย วันนี้ก็คือขายไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เอะใจอะไรเลย คิดว่าเฮ้ยฝนมันตกไปแล้วตอนตีสี่ใช่ไหมมันคงไม่ตกอีกรอบนึงหรอกเราก็ขายของไปได้ชิวๆวันนี้เราออกมาตั้งร้านสายเดียวเราอาจจะขายถึงเที่ยงเลยก็ได้
เฮ้ย เดี๋ยว
แต่คุณพระคุณเจ้าก้มหน้าก้มตาขายได้แป๊บเดียวเงยหน้ามาอีกทีฟ้ามืดครึ้มเลยค่ะแล้วหลังจากที่มืดครึ้มได้แป๊บเดียวนะไม่เกินห้านาทีฝนตกแบบเทลงมาเลยค่ะแล้วในขณะที่ฝนตกก็มีพี่ๆลูกค้าแวะมาอีก
แล้ว แล้ว
สองสาม คนนะคะ พี่ๆเขาบอกว่าตามมาจาก TikTok เลยนะเนี่ยแล้วก็แวะมาอุดหนุนภรขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาตอนฝนตกเลยหลังจากพี่ๆซื้อขนมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วหันมาดูสภาพร้านภรตอนนี้นะคะ
หลัง
ขนมแต่ละอย่างเพิ่งทอดขึ้นมาเสร็จค่ะไข่หงส์เพิ่งทอดไข่เต่าเพิ่งทอดทุกอย่างเพิ่งทอดขนมเหลือเยอะมากๆในใจคิดแล้วว่าวันนี้ขายไม่หมดแน่ๆเอาไปแจกที่ไหนดีพี่ๆบอกว่าฝนตกแบบนี้ร้านภรณ์ขายดีแน่เลยพี่ๆดูก่อนมันตกเยอะขนาดน้ำท่วมร้านเลยนะคะฟ้าก็แลบฟ้าก็แรงฟ้าผ่าเป็นสายๆเลยภรณ์นั่งไปสะดุ้งไปค่ะโชคดีนะคะพอช่วงที่ฝนซาเนี่ยมีพระครูจากวัดพระลอยโทรมาหาค่ะบอกว่าขนมเหลืออะไรบ้างเห็นฝนตกขายไม่ได้เลยเหรออะไรเงี้ยท่านก็แซวๆเล่นนะคะแล้วท่านก็ช่วยอุดหนุนขนมไปแล้วภรณ์ก็แถมไปให้ท่านด้วยค่ะถึงแม้ว่าฝนจะตกและขายได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่สุดท้ายแล้วไม่เหลือขนมกลับบ้านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วค่ะนี่แหละที่เขาว่าฟ้าหลังฝนสดใสเสมอขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ไข่ โชค